มาดูกันต่อนะคะกับสาวคนนี้คุณแอลกมลวรรณ ศรีวิไลนามสกุลคุณใช่ไหมล่ะค่ะก็คือลูกสาวของพี่กรุงนั่นเองค่ะบอกว่าก็มาเปิดใจนะคะบอกว่าติดใจบทบู๊เพราะว่านอกจากคุณพ่อจะเล่นแต่บทบู๊เป็นพระร้ายแล้วนะคะตัวเองเนี่ยอยู่วงการมา 13-14 ปีใครจะไปเชื่อว่าเล่นบู๊ตลอดเลยค่ะเอาเป็นว่าเราไปฟังเจ้าตัวเปิดใจกันเลยค่ะ
บู๊มาตลอดค่ะ เพราะแอลเกิดจากคุณอาฉลองภักดีวิจิตรค่ะ ก็เรื่องแรกก็คือเรื่องเลือดเจ้าพระยา ก็ประมาณ13-14 ปีที่แล้วเลย แล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็เล่นบู๊มาตลอดเลยค่ะ โอ้ชอบค่ะ ตอนแรกไม่ชอบเลย เพราะว่าตอนแรกก็ยังเด็กๆเนาะ ก็ยังแบบว่า ยังไม่ เข้าใจ เพราะว่าการเล่นบู๊เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากแล้วมันก็เหนื่อยมากค่ะ แต่ด้วยความที่คุณพ่ออยากให้เล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยฝึกฝนจนชอบเลย อินตั้งแต่เรื่องที่2นะคะ น่าจะเป็นเรื่องแข่งรักนักซิ่งช่องเจ็ดสีนี่แหละ ก็บู๊เต็มตัวเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องแรกที่เจอก็ค่อนข้างจะโหดพอสมควรก็คือมีโหนสลิง มีตีลังกา มีอะไรทุกอย่าง คือตอนนั้นอาหลองจัดเต็มมาก ไม่ค่ะ มีแต่เพิ่ม มีแต่คุณปู่เพิ่มเองค่ะ ตั้งแต่เล่นมากับคุณปู่นี่คือไม่เคยมีเรื่องไหนที่จะเบาลงเลย เพิ่มขึ้นตลอดค่ะ เล่นไปเหมือนเป็นทางของเราไปแล้วอ่ะ จะให้ไปเล่นไปเรียบร้อยก็จะขัดแล้วคราวนี้จะปรับตัวยาก ก็เคยทำมาหมดแล้วนะ โหนสลิง ตีลังกาบนสลิง ข้ามคอนเทนเนอร์ วิ่งข้ามคอนเทนเนอร์เป็น20 อัน เคยหมดแล้วค่ะ แล้วก็ต่อยมวยก็ได้ ก็ไม่ถึงกับเก่งแบบว่าตีลังกาแบบอะไรกลางอากาศได้ไม่ใช่ถึงขนาดนั้น แต่ก็สามารถที่จะเล่นละครแนวบู๊ได้แบบ คิดว่าตัวเองน่าจะโอเคค่ะ แล้วก็ไม่ได้ว่าบู๊แค่ร่างกายอย่างเดียว อาจจะมีบู๊ปืน บู๊ดาบ บู๊ อะไรมีหมดแล้วค่ะ ขว้างระเบิดถือ M16 อะไรทำมาหมดแล้วค่ะ ไม่ ถ้าในเรื่องในชีวิตจริงกับในละครมันไม่เหมือนกัน ไม่ค่ะยังไม่ขนาดนั้นค่ะ แต่ก็พอมี skill คือเตะต่อย หนียังไงอะไรอย่างเงี้ยเราทำมาหมดแล้วในละครไงอาจจะมี skill มากกว่าคนอื่นอยู่บ้างค่ะ ตอนนี้ไม่ได้เรียนแล้วค่ะ ก็ตอนแรกช่วงแรกๆที่มาเล่นบูก็คือต้องเรียนหนักมาก ก็ทุกวันก็เข้าโรงพ่อเอาไปส่งที่โรงมวยเลย <laughs> เอาไปส่งให้ครูมวยเลย ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ไปเรียนยิงปืนที่คอมมานโด ทุกอย่างเรียนของกับตำรวจจริงๆเลย เพราะว่าเรื่องหลังๆมาของอาหลองจะได้รับบทเป็นตำรวจซะเยอะค่ะซะเยอะเยอะมากๆ คนก็จะติดภาพว่าเป็นตำรวจสาวนักบู๊อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเยอะค่ะ ก็เลยต้องไปเรียนกับตำรวจ เพราะว่า มันจะมีวิธีการถือปืนหลบ เดินท่าเดินก็ต้องเรียน พูดเลยว่าเกิดมาจากบู๊เลย คนทุกวันนี้ที่คนจำได้คือบู๊ คือคนนี้ไงที่เล่นเป็นตำรวจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไปเดินตลาดตามต่างจังหวัดคนจะจำได้ในฐานะนักบู๊ผู้หญิง อยู่คู่กับเอกรังสีโรจน์อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบนั้นค่ะ
แหม่นะคะสุดยอดจริงๆนะคะ